ทางนู้นก็ปิด ออกไม่ได้ ออกไปทางนู้น นักเรียนเขาจะออก นักศึกษา ประตูเขายังไม่เปิดเขาปิดไว้ นี่ละอยู่ราชภัฏเลยจ้า ราชภัฏอุดรธานี เห็นดอกไม้งามเลยมาถ่ายให้หมู่เบิ่ง ดอกไม้สวยสวย ถ่ายคลิปยาว อาคาร อาคารอยู่ทางนี้ นี่ก็ดอกจำปา ต้นนี้ ทางนี้ก็มีอยู่นะ เอ๊ะ มีดอกไม้กำลังบานงามๆ ท้องฟ้าก็งามๆ เอาไปดอกไม้เข้ากันมับเลย ไปทางนี้ อุ้ย คืองามแท้วะ สวยๆ พี่น้องมาเบิ่งเด้อ งามงาม งามเลย มาจอดถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง สะออนเลย ของสวยๆ งามๆ อดถ่ายไม่ได้ ดอกไม้กับท้องฟ้าเข้ากันขนาดนั้น สวยจังเลยท้องฟ้า นี่กำลังจับกันเป็นก้อนเป็นก้อน บดละ แดดต้องหันแดด แดดมันนี่บดละพี่น้อง เมฆบังละ กำลังเป็นร่มแล้วตอนนี้ สวย มาถ่ายให้พี่น้องดูนะจ้า อย่าไว้ด้วยจ้า เลาะหาถ่ายคลิป